จัดเข้ามาให้แล้วค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.8 Sport ได้รถสีขาวสวยๆ แบบนี้เลย คันนี้ได้รถปี 21 กับเลขไมล์เพียง 140,000ค่ะ ราคา 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้อยู่กับเซลแอร์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thor Auto ค่ะ พามาชมคันนี้เลยได้ออปชันอะไรบ้างมาดูเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานแบบนี้นะเหลี่ยมสันคมชัดนะ ไม่มีริ้วรอยลักยิ้มเลยนะพี่นะ แล้วโลโก้โตโยต้านะคะ สีโครเมียมอยู่ตรงกลางแบบนี้นะ เพิ่มความเด่นความหรูหราเข้าไปอีกนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ไฟนะคะ โคมสวยใสแบบนี้นะ ไม่แตกไม่ร้าวนะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้ว ได้เป็นล้อเดิมล้อแท้โรงงานแบบนี้นะคะ ได้เป็นล้อ two-tone ปัดเงาค่ะ คันนี้ได้เป็นขอบ 17 นะคะ แล้วตัวยางนะได้เป็นยางปี 24 กระจกมองข้างนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะพี่จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะพรบภาษีจัดการต่อให้เรียบร้อยนะ ติดต่อสอบถามได้เลย แล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งรอบคันเลยนะพี่นะ ไปกันต่อค่ะสำหรับตัวภายในนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีขาวนะพี่นะ สวยๆ เท่ๆ ไปเลยสำหรับคันนี้ คอนโซลด้านหน้านะคะ กว้างนะ นี่ดูพี่ดูลายตะเข็บสวยขนาดนี้นะ ห้ามพลาดจริงๆสำหรับคันนี้นะคะ มาดูโครงสร้างสักนิดหนึ่งสำหรับตัวโครงสร้างนะคะ ได้เป็นโครงสร้างเดิมแท้โรงงานแบบนี้เลยนะคะ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะพี่เม็ดอาร์คอยู่ในสภาพแน่นสวยชัดนะคะ เพิ่มเติมที่ตัวหัวน็อตสักนิดหนึ่งสำหรับน็อตเดิมน็อตแท้นะคะคันนี้นะแผ่นเพจอยู่ครบนะพี่ดูได้ไม่มีแกะไม่มีไข ไม่มีขยับสำหรับคันนี้ รีบตัดสินใจเลยราคาคุ้มๆ 559,000 บาทไปจากด้านหลังนะคะสำหรับด้านในนะได้เป็นเบาะสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้านะคะ legroom กว้างนั่งสบายๆเลย มีแอร์ตอนหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะพี่นะสำหรับด้านท้ายคันนี้ค่ะ ได้เป็นไฟท้าย LED แบบนี้เลยนะคะ ผสมกับหลอดฮาโลเจนนะพี่นะ แล้วรุ่นย่อยนี่ Corolla Altis นะคะสำหรับคันนี้นะ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเซ็นเซอร์ท้าย 2 จุดคุ้มกับราคา 559,000 บาทแน่นอนที่พี่จะได้รับไปนะคะสำหรับฝั่งนี้ค่ะ ดูภายในกันเลย เป็นไงพี่ หนูบอกแล้วนั่งสบายๆ ทางไกลทางใกล้ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เพดานอยู่ในสภาพสวยนะพี่นะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มียันไม่มีเจิมนะสำหรับฝั่งคนขับนะพี่นะ ได้เป็นขออนุญาตขึ้นไปนั่งแล้วกันพี่ นี่เลย ได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านดีไซน์สปอร์ตแบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ แล้วก็รับสายโทรเข้าโทรออกเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นลักษณะแบบดิจิตอลเดี๋ยวหนูสตาร์ทรถให้ดูดีกว่า หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลสวยๆแบบนี้เลยพี่จ๋า นี่เดี๋ยวมันจะกำลังจะขึ้นเลขไมล์มา นี่พี่เป็นเลขไมล์140,000 โลเท่านั้นนะคะ มาต่อสำหรับตัวเครื่องเสียงค่ะ ได้เป็นเครื่องเสียงหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะ แอร์ได้เป็นระบบออโต้ค่ะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ มาต่อสำหรับตัวโครงสร้างฝั่งนี้สักนิดหนึ่งนะคะสำหรับตัวโครงสร้างฝั่งนี้นะ ได้เป็นโครงสร้างเดิมแท้โรงงานแบบนี้เลยเห็นไหม แน่นๆเลยพี่เม็ดดอทเม็ดอาร์คตะเข็บไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะแล้วก็หัวน็อตเพิ่มเติมสักนิดนึงสำหรับฝั่งนี้นะน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับมอกสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบนะคะแล้วเพิ่มเติมคันนี้อีกสักนิดนึงนะคะมือเปิดคันนี้นะได้เป็นระบบ smart keyless ไม่ต้องยกกุญแจออกมาพี่สามารถเปิดได้โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจแต่กุญแจต้องอยู่ใกล้ๆนะพี่นะแล้วกระจกมองข้างพี่จ๋ามีระบบ BSM นะคะหรือเรียกว่าการแจ้งเตือนนะคะมุมอับสายตานั่นเองพี่ๆนะคันนี้ คุ้มจริงๆนะคะมาดูกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์สำหรับตัวเครื่องยนต์นะเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเรียบร้อยเครื่องยนต์นะอันนี้สภาพแรกเข้านะคะยังไม่ได้สปาใดๆทั้งสิ้นนะพี่นะสภาพเครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มหยดย้อยออกมาเลยนะพี่นะสภาพสวยนะอันนี้ขนาดยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะแบตเตอรี่พร้อมใช้งานจุด mark สีเดิมโรงงานยังมีให้เห็นนะคะคานด้านหน้าได้เป็นคานเดิมคานแท้แบบนี้สติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะพี่ดูเลยนะสำหรับตัวฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะสีขาวนะพี่ดูเลยปั๊มนูนมีให้เห็นอยู่นะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะเจ้า Toyota Altis สีขาว 1.8 คันนี้ได้รถปี 21 กับเลขไมล์ 140,000 นะคะราคา 559,000 บาทเท่านั้นรีบๆไวๆเลยนะคะไปก่อนแล้ววันนี้สวัสดีครับ